สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ตอนเช้าเนาะนะครับ วันนี้เช้าวันอาทิตย์แล้วนะฮะใครที่เป็นวันพักผ่อนวันหยุดเนาะนะครับ วันนี้นะครับเราก็มีเขาเรียกว่า สิ่งดีๆนะครับ มาแบ่งปันมามอบให้เนาะแล้วก็ก็อยากทักทายกับเพื่อนๆในช่วงของวันหยุดนะครับนะฮะโค้ชจีจิรศักดิ์บุญส่งนะครับ บนหน้า Facebook นะฮะ หลักของโค้ชจีเลยนะฮะก็สวัสดีเพื่อนๆเลยนะฮะเออนะฮะวันหยุดนะครับไม่หยุดนะครับ <laughs> ส่วนใหญ่แล้วคนที่เรียกว่านะครับต้องการที่จะค้นคว้าหาความรู้นี่สำคัญเลยโค้ชจีบอกเลยนะครับอย่าหยุดเรียนนะครับอย่าเรียนให้จบนะนะฮะเพราะเราจะพัฒนาชีวิตพัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอนะครับ เติมเต็มความรู้ดีๆในเพจนะฮะ จี ที ทู อาร์ ได้เลยนะครับแล้วก็ลิงก์นะฮะลิงก์การรับข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับเรื่องราวของการพัฒนาตนเองนะฮะแล้วก็เรื่องราวของธุรกิจนะครับแนวใหม่ยุคใหม่ที่จะทำให้เพื่อนๆไปได้ไกลกว่านะครับวันนี้ถ้าใครเองนะครับที่เขาเรียกว่ามองหารายได้กระเป๋าที่สองเข้าบ้านตัวเองนะครับมองหาอาชีพที่สองที่มันจะสามารถทำเงินทำงานที่บ้านได้นะครับเพื่อนๆครับนะครับมาถูกที่ถูกเวลานะครับไลฟ์สดของโค้ชจี้นะครับไลฟ์ตรงนี้นะครับแชร์แบ่งปันออกไปนะเราเชิญชวนกันนะครับมาเรียกว่าค้นหาตามหาควานหานะครับสิ่งที่เพื่อนๆทุกคนนะครับ เรียกว่าต้องการมาทั้งชีวิตเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องง่ายๆฮะ นะฮะลดค่าใช้จ่ายอ่าลดค่าใช้จ่ายบางคนก็บอกว่าเฮ้ยอันนี้มาขายของอีกแล้วนะครับอ่านะฮะไม่ใช่นะครับอ่าเราไม่ได้มาชวนที่เพื่อนๆเขาเรียกว่า มาซื้อสินค้าซื้อกินใช้ใช้เหมือนนะฮะเจ้าอื่นๆที่มีกันอยู่ดาดดื่นเกลื่อนกลาดในตลาดเลยนะฮะแต่วันนี้ครับเราผมเองนะฮะโค้ชจีจะมาชวนเพื่อนๆทำสิ่งที่ง่ายกว่านั้นอีกฮะ วันนี้ครับ เพื่อนๆนะฮะ จ่ายค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตนะครับ กันเดือนละเท่าไหร่ครับ วันนี้ถ้าคุณจ่ายเกินเดือนละสองร้อยบาท แสดงว่าคุณยังจ่ายแพงอยู่นะฮะเออนะครับยังไม่พอเท่านั้นนะนะครับ ถ้ายังจ่ายแพงยังไม่พอนะฮะคุณจ่ายทุกเดือนนะครับ ตลอดไปด้วยถูกไหมนะครับและมีโอกาสที่จะจ่ายมากขึ้นด้วยเพราะเรามีความจำเป็นต้องใช้นั่นเอง เออนะครับและถ้าถามต่อไปอีกว่าเราจะเลิกใช้โทรศัพท์มือถือกันไหมนะฮะ เพื่อนก็จะตอบอย่างชัดเจนแน่นอนว่าไม่มีทางนะครับมีแต่จะจ่ายเพิ่มมากขึ้นถูกไหมฮะ เออนะครับแล้วก็ไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยวันนี้ครับโค้ชจีมีความรู้ ดีๆที่เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตนะครับในราคาประหยัดแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทต่อเดือนสามารถเล่นเน็ตไม่อั้น นะฮะไม่ลด speed นะครับแล้วก็แถมนะฮะโทรฟรีทุกค่ายไม่อั้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และแถมท้ายมาด้วยนะครับสามารถทำเป็นกิจการ มีรายได้เข้าบ้านเป็นกระเป๋าสองของคุณจากเรื่องแค่นี้ง่ายๆครับ รายได้เข้าบ้านวันละตั้งแต่ สองร้อย ไปจนถึง ห้าพัน บาทต่อวันนะฮะ โดยที่คุณไม่ต้องออกจากบ้านเลยก็ได้ ถ้าคุณอยากมีรายได้เสริมนะครับ ใช้เวลาเล็กน้อยนะครับ เพียงแค่วันละ สิบถึงสิบห้า นาทีก็เพียงพอแล้วครับ ถ้าคุณจะเข้าทำงาน ให้มีรายได้นะครับ โดยใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนะครับ แบบนี้ง่ายๆนะครับ คุณติดต่อโค้ชจีมาได้เลยนะนะครับ ที่ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า สี่ สี่ สอง ห้า เก้า หรือ ทิ้งชื่อเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ที่อยู่ของท่านเอาไว้นะฮะ ใต้คอมเมนต์ที่ไลฟ์นี้ แล้วโค้ชจีนะฮะ กับทีมงานนะครับ จะรีบติดต่อเพื่อที่จะให้ข้อมูลของคุณต่อไปนะครับ อย่าลืมครับ ฝากเอาไว้ นะฮะ อย่าหยุดที่จะเรียนรู้ครับ เพราะความรู้สำคัญกว่าเงินตราครับ เงินทองนั้นนะฮะ มีมากมายก็หมดไปได้ง่ายๆ แต่ถ้าคุณมีความรู้ครับ ตอนนี้คุณไม่มีเงินติดมือเลย ความรู้นั้นครับที่คุณเรียนรู้อยู่เสมอ จะทำให้คุณนะครับ มีเงิน มีทอง มีรายได้ มากมาย มหาศาล เท่าที่คุณต้องการเลยนะครับ แล้วพบกันที่ไลฟ์หน้านะครับ วันนี้โค้ชจีจะเดินทางไปเรียนเช่นกันนะครับ ที่พระรามสามนะฮะ ตามโค้ชจีไปเรียนครับ ถ้าใครอยากเจอโค้ชจีตัวจริงนะฮะ ที่พระรามสาม นนทรีสิบสี่ กริ๊งกรางติดต่อโค้ชจีมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า สี่ สี่ สอง ห้า เก้า แล้วพบกันที่ไลฟ์หน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย